โอเคนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ มาเจอกันเป็นคลิปที่2ของวันนี้นะครับวันนี้นะครับจะเจอกันในฮานอยและลาวนะครับคลิปนี้จะเป็นหวยลาวนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปรับชมคลิปหวยฮานอยนะครับก็ฝากไปรับชมหน่อยนะครับก็ เปิดใจให้มันนิดนึงนะเพราะว่ามันก็มีทุกวันนะครับหาค่ากับข้าวก็ยังดีนะครับแล้วก็ฮานอยเข้าดีกว่าลาวนะครับช่วงนี้ โอเคนะครับวันนี้นะครับมาเจอกันตามชื่อคลิปเลยนะครับหวยลาวนะครับ ก็หวยลาวงวดประจำวันที่11นะครับวัน14นะครับไม่ใช่11นะครับก็ มาเจอกันนะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูย้อนหลังไปพร้อมกันก่อนนะครับ ย้อนหลังของเรานะครับก็วันนั้นนะครับวันที่11นะครับที่ผ่านมานะครับออก382นะครับข้างล่าง43นะครับวันนั้นเราได้เด่นนะครับวันนั้นเราได้เด่น0และ1นะครับก็วันนั้นหลุดนะครับก็เข้ามา2หลุดไป2นะครับช่วงนี้เหมือนจะหลุดเยอะนะครับก็วันนี้นะครับใครไม่มั่นใจนะครับก็ดูก่อนก็ได้นะครับแต่ปรับมาให้แล้วนะครับ ปรับมานะปรับมาแล้วนะครับก็ ขอให้เข้านะวันนี้นะครับก็จะรับพูดเต็มปากไม่ได้นะครับว่าต้องเข้านะครับก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะครับ แต่ก็เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับก็ ทำมาให้ดูนะว่าวันนี้จะได้แนวทางตัวไหนนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแค่นี้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็กดทั้งหมดนะครับที่รูปกระดิ่งนะครับ มันจะได้เด้งนะครับวันนี้นะครับมาเจอกันในคลิปหวย ลาวนะครับ หวยลาวนะครับงวดประจำวันที่14นะครับ14เดือน3นะครับ65จะได้เป็นตัวนะครับตัว เอาไปวินนะครับ5ตัวนะครับแล้วก็ตัวเด่น2ตัวนะครับ ก็สวัสดีผู้ชมใหม่ทุกท่านเลยนะครับแล้วก็ผู้ชมเก่าทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้มาเจอกันในหวยลาวนะครับ ก็จะได้ตัวเด่นนะครับ2ตัวตัววิน5ตัวนะครับตัววินของเราได้นะครับ2 3 4นะครับ5แล้วก็6นะครับ2 3 4 5 6นะครับ ส่วนตัวเด่นของเรานะครับวันนี้นะครับได้ตัวไหนนะครับสูตรที่ปรับมาให้แล้วนะครับก็มารับชมไปพร้อมกันนะครับ โอเคนะครับ ที่ปรับให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับได้เด่นนะครับเด่น4นะครับแล้วก็เด่น5นะครับเด่น4และเด่น5นะครับสำหรับหวย ลาวนะครับงวดนี้นะครับได้ เด่น4เด่น5นะครับส่วนตัวจับคู่นะครับ2 3 4 5 6นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมารับชมตัวจับคู่ไปพร้อมกันนะครับ จับคู่ของเรานะครับได้4 2นะครับ เดี๋ยวตามนี้เลยนะครับ5นะครับ5 2นะครับ5 3 5 4นะครับ5 5นะครับแล้วก็5 6นะสำหรับวันนี้นะครับก็จะได้ตัว เด่นนะครับตัวเด่น5และ4นะครับ4กับ5นะครับส่วนตัวจับคู่นะครับตัววินนะครับก็จะได้ตามนี้เลยนะครับสำหรับหวยลาวงวดนี้นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้นะครับลงให้2คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเย็นนี้นะครับมา ลุ้นฮานอยนะครับแล้วก็บินไปลาวกันนะครับ สำหรับฮานอยนะครับก็เข้ามาแล้ว4วันนะครับเข้า เด้งบน เด้ง2ตัวนะครับ วันหนึ่งนะครับก็ ค่อนข้างที่จะเดินดีเลยนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับใครยังไม่ได้รับชมก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับก็มีวิธีการเล่นพูดอยู่นะครับลองไปดูกันได้นะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่14เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ ก็สามารถติดต่องานกันเข้ามาได้นะครับ ID Line อยู่ข้างใต้คลิปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับก็ฝากติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องผมนะครับชีวิตติดหวยนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ